สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอันนี้เป็นตอนแรกนะพี่น้องนี่ พอดีที่กี่ข้าพเจ้าออกไปตางปูนมาให้ทางนายสร้างเพิ่นเนาะแล้วก็ปรากฏว่า รถเฮาเพตามกลางทางเนาะบ่แม่นรถเฮาพี่น้องเป็นรถของทางพี่อ้ายเนาะนี่ รถคันนี้แหละ มันเพ อ่ะโซ่มันรูดเนาะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็เกือบได้เจ็บเนาะพี่น้อง <laughs> มันเกือบได้เจ็บได้เจ็บแล้วแหละเนาะนี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
เรือนี่มาไม่รับ
นี่นะท่านผู้ชมปูนโตที่เฮาเอามาที่กี่ สภาพของมือเฮาพี่น้องเนาะ พอดี โซ่มันยานพี่น้อง เอาปูนมาเพื่อสั่งชีเวใส่กันเลยว่านี่ เอาไม้ตัวนี้คัดมาเพื่อให้มันแข็งเพื่อให้มันบ่รูดเนาะ โซ่รูดสองเทื่อ เฮาก็เลยเอาไม้แบบนี้ใส่เนาะแล้วก็ขออนุญาตนำท่านผู้ชมเนาะนี่ นี่เนาะ
คือเขาเนาะ เพราะว่าโอ้แพงยังไม่ได้
เดี๋ยวเจ็บหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็บัดนี้ทางพุ่นก็เป็นทางในสร้างมันก็กำลังเริ่มนะพี่น้องเนาะ เริ่มก็เริ่มมันนั่นอยู่พุ่นละ นะ นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือเป็นตอนแรกของมือเดียวกันแหละเนาะหลังจากที่ว่ามือเช้าเฮาก็ถ่ายไปพอสมควรแล้ว ตอนแรกเนาะเฮาก็ประกอบแผงมันยังแล้วเรียบร้อยหมดแหละแต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายเนาะก็ตัดมาเป็นตอนนี้พี่น้องกำลังที่เริ่มต่อสายเนาะ คือต่อสายนี่ก็เฮาสิต่อแบบ เอาสองแผ่นมาต่อเรียนกันแล้วก็นอกจากนั้นก็คือสิเป็นต่อขนานทั้งหมดเนาะพี่น้อง อย่างงงเนาะพี่น้องคนคนคนที่ว่าฮู้เรื่องไฟฟ้าน่าจะบ่งงเนาะพี่น้อง
เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นทรายที่เพิ่นครึ่ง ที่เอาไปอันเฮ็ดไหมยัง
โห
เอาไปโบกเนาะ เฮ็ดให้มันอ่อน น่ะ มันครึ่งเอาอ่อนๆบ่
เฮ็ดให้ แม่นแม่น ขัดทราย
ใส่ ใส่วิธีนี้เนาะท่านผู้ชม
ขัดทรายช้อนมือไปทรายและเจ้าของเฮือนบ่ซอยจักอัน
เนี่ย ความคืบหน้าของอ่าอุ้งนำเนาะ ไก่อีแล้วแล้ว
เจ้าของเฮือนก็บ่ซอยเฮ็ดหยังก็บ่ซอยมีแต่หัว
เพื่อนเอื้อ
เอิกดังเอิกร้องเอิกแรง
กว้างเนาะท่านผู้ชมกว้างใหญ่ดี
ก็นึกเบี้ยวไปใช้แป้งเมื่อเรา เตียงก็นึกว่าไปใช้แป้ง โอ้
จำ
หาหาน โธ่
เนาะเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมเราก็กำลังอีเอาแผงนี่ขึ้นมาถึงหลังคาเนาะ
เดี๋ยวจะได้
ห้ามกับ ปีนั่นไหนปีน้อยปีนั่นไหนมาทางไหน
เอาทั้งนี้ขึ้นมา
ทางนี้
ไหน
สายไฟอะเนาะ
ยามเล็กพูดสังกะสีเดี๋ยวนี้นะ
ยศเอาเอาทั้งคุณลง โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็แผงสุดทำอิฐ ขึ้นมาหอดหลังคาเป็นเทียพอยเนาะ อ่าจักหน่อยเฮาก็สิเกียมจดเล็กแล้วก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเนาะสำหรับการติดตั้งแผงสุดทำอิฐ แล้วก็ยังมีอีกสุดหนึ่งนะอยู่หลุมพุ่น เฮาติดนี่แล้วแล้วก็สิต่อสายเนาะพี่น้องอ่าต่อสายก็ถือว่าสำเร็จเนาะ เนาะท่านผู้ชม สุดที่สองกำลังสิถึกนำขึ้นมาติดตั้งเนาะ
ไม่
อ่า
ไม่ของไม่อันเดียวกัน
ทนมาทนบาง
เดี๋ยวท่านได้ได้ขึ้นหัวได้ขึ้นหาง
ต่อกันบ่
เออต่อเอามาป้าบนที่ตะกี้อยู่เนาะ
ต่อสายดำนะบัดนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แผงทั้งหมดของเฮาเนาะแปดแผ่นพี่น้อง สองสุดที่เฮาเฮ็ดเนาะก็คือ ถึก
ปีแล้วเขาไปการก็จับไปเนาะก็ว่า
ตอกเหล็กลงไปเป็นเทียบห้อยเนาะคือติดตั้ง
จากไฟเลยมาเอง
แล้วเป็นเทียบห้อยยังเหลือแต่ต่อสายพ่วงเข้ากันแล้วก็ ดึงไปใช้คอนโทรลก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่
เสียได้เลี้ยวอ่ะ
มันอาจสิถ่ายให้เห็นบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะนี่เพราะว่ากล่องเฮา เป็นกล่องโทรศัพท์เนาะพี่น้องกล่องแท้ๆกับพุ่นเนาะไปเข้าห้องหมอพุ่นเนาะ ไปเข้าศูนย์ซ่อมเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่
ชุดแหละค่อยไม่แน่น
สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้วแถวหนึ่ง
ยัง
สามคู่พ่อ
มาบอกก่อนนะ
เอ้บดเจนำตัวนะ ทีนี้ใช้ซ้ายสามคู่เลยสามหนึ่งพ่อ ท่านพอแล้วเจโอ
พอเลย
ฮะ
ไหมทางนั้นยาวเลย ทางนั้นให้ เอาประมาณสามคู่
ว้าหมดนี่ยังหมดแต่สิบสอง
โอเคเนาะพี่น้องก็ตอนนี้ก็ฮอดโมงฮอดเวลาพักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรงประมาณห้าโมงหกโมงยังแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ ก็คือดังที่เห็นเนาะมืดมือพี่น้องเฮาติดตั้งตอนนี้แผง Solar Cell ตอนนี้ก็ถูกติดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ คักอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าแปดแผงเนาะ อ่า นี่แล้วก็ทั้งลุมเนาะ ทั้งลุมนี่ก็เป็นกออุ้งน้ำก็เรียบร้อยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้โบกบ่ทันได้เก็บรายละเอียดแม่นหยังเทื่อ เป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องอ่ามื้ออื่นนี่น่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ยัดเสียน้ำยัด
คาดว่าเนาะ แล้วก็อันนี้ทางนี้ก็ นายช่างเพิ่นก็กำลังอันนั้นเนาะ แบบแปลงบอนให้ชาวบ้านเพิ่นใช้น้ำนะพี่น้องเนาะ อ่านี่ นั่นแล้วก็สำหรับอุ้งน้ำนี่ก็มีบอนระบายน้ำเนาะพี่น้อง มีบอนระบายน้ำเนาะนี่ ตัวนี้เนาะเป็นบอนระบายน้ำทิพย์ก็เฮาก็สิเอาทอมาใช้แล้วก็ เอาปูนลีดอีกบาทนึงเนาะว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เกียมมาเทื่อพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้นพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปหลายพอสมควรเนาะ อ่าแผง Solar Cell นี่ก็เฮาก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อ่าอุ้งน้ำนี่เนาะนายช่างเพิ่นก็ก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมื้ออื่นมื้ออื่นนี่น่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็อีกประมาณอาทิตย์นึงก็ชาวบ้านเขตนี้ก็น่าจะได้ใช้น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราต้องได้แช่อุ้งนี่ไว้ประมาณจักอาทิตย์นึงเพื่อให้น้ำปูนน้ำมันยังมันอ่าระเหยมันละลายออกหั่นน่ะเนาะจึงสิให้เพิ่นใช้เนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี